อ๋อน้องคะ อันเนี้ยค่ะกระดูกคนละเบอร์นะคะน้องคะท่าทางจะกินยากนิดนึงนะคะน้องคะเออเสร็จมาทางไหนไปทางนั้นแหละคะน้องมันก็ยืนมองหน้าแฟนพี่ค่ะอ่านปากอีกครั้งนะคะแฟนพี่แล้วอีกครั้งอีกครั้งนะคะ ค่ะอย่างนี้เลยสามรอบ ในผับตรงนั้นเลยค่ะ
ระอุทีเดียวค่ะสำหรับเรื่องราวระหว่างนักร้องนักแสดงเอ้ ชุติมา นัยนาวัย ห้าสิบห้า ปีกับอดีตแฟนหนุ่มรุ่นลูกฟร้องศุภกิจประสงค์วัย ยี่สิบห้า หลังต่างฝ่ายต่างออกมาแฉกันเละ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องต่างๆนั้นคงต้องย้อนกลับไปเมื่อ หก ปีที่แล้วเมื่อเจ้าของตำแหน่งนางสาวไทยปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ตัดสินใจคบหากับฝ่ายชายอายุคราวลูกดีกรีเจ้าของตำแหน่งสมาร์ทบอยปี สองพันสิบสี่ ทั้งคู่คบหากันแบบเงียบๆนานกว่า สี่ ปีก่อนจะมาเป็นข่าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฝ่ายหญิงก็ประกาศข่าวดีว่ามั่นหมายกันแล้ว
ยังไงคะพี่เอเอามาเล่น
จริงๆแล้วอ่ะฟ้องเล่นกับพี่หลายเรื่องแล้วนะ
ระหว่างคบหากันฝ่ายหญิงได้พยายามผลักดันส่งเสียฝ่ายชายต่างๆนานาทั้งเรื่องเรียน
เรื่องพี่นาคเขาก็เล่น
ค่าใช้จ่ายกินอยู่ ทำหนังให้เล่น ซื้อบ้านออกรถให้ใช้ รวมถึงให้เป็นหนึ่งในกรรมการบริษัทของตนเอง อย่างไรก็ตามปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายหญิงก็ออกมาประกาศเลิกฝ่ายชายส่วนฝ่ายชายก็โพสต์โซเชียลมีเดียบอกเป็นโสดแล้วโคตรมีความสุข ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายหญิงให้สัมภาษณ์ถึงอดีตแฟนว่าไปทำงานที่บาร์โฮสและมีสาวๆคนใหม่แล้ว ปลายเดือนมิถุนายนฝ่ายชายร้องเรียนว่าถูกฝ่ายหญิงใช้ชื่อตนเองไปซื้อบ้านซื้อรถแต่ไม่ยอมผ่อนตามสัญญาจนถูกฟ้องทำให้ชื่อเสียงตนเสียหายวันที่ สาม กรกฎาคมทั้งสองเผชิญหน้าในรายการโหนกระแสมีทนายและมารดาฝ่ายชายเข้าร่วม โดยฝ่ายหญิงระบุว่าที่ผ่านมาค่าใช้จ่ายทุกอย่างตนเป็นคนออกทั้งหมดและจับได้ว่าอีกฝ่ายเอาเงินไปเล่นพนันหลายแสน ส่วนตอนเลิกกันก็ถูกครอบครัวฝ่ายชายไล่ออกจากบ้านไปแต่ตัวกับเสื้อผ้า ด้านฝ่ายชายระบุว่าตนเป็นคนแนะนำให้ฝ่ายหญิงซื้อบ้านซื้อรถและให้ใช้ชื่อตัวเองได้โดยมีการทำสัญญาไว้ว่าฝ่ายหญิงจะผ่อนจนจบ ตอนนี้บ้านถูกปล่อยยึดไปแล้วที่คาใจคือเรื่องรถที่เชื่อว่าอีกฝ่ายแกล้งไม่ยอมคืนพร้อมยืนยันตัวเองไม่เล่นการพนัน ขณะที่มารดาฝ่ายชายก็ซัดนักแสดงหญิงว่าโกหกทุกเรื่อง แสดงเก่ง พร้อมย้ำลูกชายตนไม่เคยเล่นการพนันส่วนตัวฝ่ายหญิงเล่นทุกอย่างก่อนบอกที่ลูกชายเลิกก็เพราะฝ่ายหญิงไม่มีเงินแล้ว